สบายแล้วเหลือพวกเราเนี่ยลำบากกันอยู่ เนื้ออร่อยมาก โอ้โหเจ๊หนึ่งดูดิ
โอ้ย
ไม่ใช่น้อยนะ
อืม
เยอะมาก แล้วถ้าเกิด
อันนี้อันนี้เขาเรียกเมนูอะไรเจ๊หนึ่ง
อันนี้ยำกระท้อนเพียวๆเลยใช่ค่ะ
ยำกระท้อนทองกำมะหยี่นะเจ๊หนึ่งนะ
นี่เลย พี่จะเพิ่มอะไร
โอ้โหดูดิเข้าเนื้อมาก
มันเป็นเนื้อเปลือกเยอะพันเนี้ย เนื้อจะอร่อย
ทองกำมะหยี่เนื้อจะเยอะ
มันไม่เหมือนปุยฝ้ายปุยฝ้ายเนื้อมันจะเยอะเวลายำ
ดูน้ำลาย น้ำลายแตก
มันหอม มันหอมมัน
อืมหอม โอ้โหดูดิ
นี่แค่กระท้อนกับกุ้งนะ <laughs> นี่กระท้อน
อืม โอ้
นี่แค่กระท้อนกับกุ้งแล้วก็นี่
ขอถ่ายคลิปหน่อยแป๊บ ขอถ่ายคลิปเลย
ไม่สะดวกมาหน้าร้าน เรามีบริการจัดส่งออนไลน์ ด้วยรถควบคุมความเย็น รีวิวเพียบ สนใจทักเพจเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากหรือไลน์ เอ็น ยู เอ็น จี ศูนย์ห้าสองสาม ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ขีดแล้วลูกใหญ่ สวัสดีค่ะ โบกมืออะไรคะ โบกมือทำไม
เราเปิดกันด้วยเมนูแรกเลย
กับหมูยอไข่เยี่ยวม้าปลาแซลมอนจ้า
วันนี้มีกระท้อนทองกำมะหยี่ใช่ไหมเจ๊หนึ่ง
ได้ค่ะ มีนี่ก็อีก
ลูกใหญ่มาก
ประมาณเดือนนึงถึงจะมีของอ่ะกระท้อนอ่ะ
ปีละครั้ง
เราอยากได้ลูกกลางๆไม่มีเขาบอกเอาไปก่อนเอาไปก่อน แต่เนื้อมันเยอะกินไม่หมดแช่เย็นอ่ะยิ่งอร่อย
จะเข้าเนื้อนะกระท้อนนี่
ใช่
ถ้ากินไม่หมด
มองเห็นลูกแค่นั้นอ่ะอลังการมากเลยนะ ขู่จังเลยเนี่ย มันมันลมมันพัดไปหมดแล้วเนี่ย ถ้าไม่ได้ลมก็แย่อยู่นะ
เจ๊โฟกรับหน่อยลูก
ถ้าไม่ได้ลมปั่นเนี่ยสี่โมงเขาบอกฝนตกสี่โมงแต่น่าจะตกแถวนู้นนะคะ
เดี๋ยวรอได้เลยนะจ๊ะ เผ็ดน้อยครับเผ็ดน้อย เผ็ดน้อยไม่ใส่ปลาร้า จ้า ต่อไปจ้ะ ไม่ละ
ยอดสามร้อยบาท
ไม่ละ
อ๋อ
อ๋อ
อืมตายหมดเลย ไม่ไม่มีคนในนี่ไงไม่โอ้ย ลูกมันดกเนาะ
ดกจัด
แต่มันต้องเด็ดทิ้งนะเวลาจะห่อ
ถ้ามันเยอะเกินก็ต้องเด็ดทิ้ง
เปรี้ยวไปเนาะ ที่หนูเลือกใช้อะหนูจะใช้ทองกำมะหยี่เปลือกมันจะเยอะกว่าเนื้อ
เปลือกมันเยอะ เอามายำมาเนาะ
เพราะใช่เพราะว่าถ้าใช้ปุยฝ้ายเนื้อมันเยอะกว่าเปลือกเวลายำแล้วมันไม่ เรากินเนื้อเปลือกมากกว่าเนื้อไง
เม็ดมันใหญ่ อ่าใช่
ใช่ใช่ถ้าอย่างนั้นน่ะมันต้องทำแบบว่าทรงเครื่องอะไรอย่างเงี้ยนะ แม่ไปเที่ยวแล้วใช่ไหม
แปลว่าเห็นกระท้อนนี่ก็คิดถึงแม่เลย
แม่หนีเที่ยวแล้วนะ
สบายแล้วเหลือพวกเราเนี่ยลำบากกันอยู่
อ๋อของพี่เพิ่งเดือนเมษาเหมือนกันเหรอแต่ของหนูเจ็ดปีละ
อืม
แปดปีแปดปีเมษาเหมือนกัน <laughs> อืม
ลงค้าสัตว์ใช่ไหม เขาเรียกลงค้า <laughs> อุ้ยไม่เอาออกสื่อ
<laughs> พูดไป
ไม่ดี
ดูสิเนื้ออร่อยมาก
โอ้โห โหเจ๊หนึ่งดูดิ
<laughs>
ทำเอาเพชรหน่อย
เผ็ดเผ็ดเยอะได้โอเคเพิ่มได้
โอ้โห
อืม
เขาบอกหลายคนแล้วนะ
มันแบบนะ
อืม
แบบปุ๊บปั๊บเงี้ยเลยนะ คิดว่าท่านหมดบุญแล้วกัน ได้สบายใจเราคิดมากเราก็ปวดเราเครียดไปเปล่าๆพี่
โอ้ย
<laughs> ไม่ใช่น้อยนะ
นี่
เยอะมาก แล้วถ้าเกิด
อันนี้อันนี้เขาเรียกเมนูอะไรเจ๊หนึ่ง
อันนี้ยำกระท้อนเพียวๆเลยใช่ค่ะนี่เลย
ยำกระท้อน ทองกำมะหยี่นะเจ๊หนึ่งนะ
พี่จะเพิ่มอะไร
ส่วนมากจะเป็นกุ้งสุกที่จะใส่กันหมูยออะไรเงี้ย
กุ้งสุก กุ้งสดดีกว่าใช่ไหม ได้เดี๋ยวหนูเพิ่มน้ำยำไปให้
เดี๋ยวแม่คนในหม้อเลย
ขาดขาดเหลืออะไรแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นั่นเลย
คนในหม้อเพราะว่าอันนี้อยู่ในหม้อมัน น่าทานอยู่แล้ว นี่ โห
เพิ่มน้ำยำไปให้ เห็นกระท้อนมันเยอะมาก
มันเยอะเกิน
<laughs> แต่อร่อยหนูก็ชอบนะเวลายำแล้วหนูชอบเอาไปใส่ตู้เย็นไว้ก่อน
เนื้อมันหนาไงเจ๊หนึ่ง
ให้มันฉ่ำ
แป๊บนะลูก แป๊บนะจ๊ะ
ๆวันนี้อยากกินอะไรอีก เหมือนเดิมอีกแล้ว
กินเหมือนเดิม อันนี้ทำมันเลยก็ได้นะทำก็ได้
ไม่ต้องหรอกราดเลย
อืม บวบเข้าไป <laughs> อันนี้จะไม่เห็นกระท้อน โอเคจ้ายำกระท้อนกุ้งสดทองกำมะหยี่เจ๊หนึ่ง
ล้นกระปุกไปเลย ได้ค่ะ
โหล้นๆเลย จ้า อันนี้ไม่เผ็ดเลยใช่ไหมครับเจ๊หนึ่ง
เผ็ดน้อย
ของเด็กนะ
น้องก็กินเนื้อคุณยายกินผัก คุณยายทานผัก เยอะเลย
อืม
ยำขนมจีนไม่ปลาร้าเผ็ดน้อยค่ะปลาทูกุ้งสุกนะคะ
น่ากินอยู่นะเจ๊หนึ่งนะ อืม
เรียบร้อยค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูเมนูต่อไปกันเลยครับเจ๊หนึ่ง
กุ้งสด กับ แซลมอนจ้า สองร้อยแปดสิบ สามร้อยสามสิบบาทจ้ะ
กระท้อนต้องบอกว่ายิ่งอยู่ในน้ำยำนานยิ่งอร่อยนะครับเจ๊หนึ่ง จ้า
ลงไป
อืม โอ้ลูกเบลเลอร์เลยเจ๊หนึ่ง ลูกเดียวนี่เต็มหม้อเลยนะ ยำกระท้อนอย่างเดียวก็เยอะนะเจ๊หนึ่ง อันนี้พี่เขาใส่กุ้ง กุ้งสดกับแซลมอนด้วยนะเจ๊หนึ่งนะ โอ้โหดูดิ โอ้โหดูดิเอาเนื้อมาก
มันเป็นเนื้อเปลือกเยอะพันเนี้ยเนื้อจะอร่อย
ทองกำมะหยี่เนื้อจะเยอะ
มันไม่เหมือนปุยฝ้ายปุยฝ้ายเนื้อเม็ดจะเยอะเวลายำหนึ่งจะเลือกตัวเนี้ยกับยีราสองตัว
อืม คือน้ำลาย
มันหอมมันหอมมาก
น้ำลายแตก อืมหอมไหม หิวข้าวเลย โอ้โหดูดิ
นี่แค่กระท้อนกับกุ้งเลย
นี่คือ
<laughs> มีกระท้อนอย่างเดียว มองเหมือนไม่ได้เนื้อนะเนื้อเยอะมาก
หาทานยากนะทองกำมะหยี่นะครับ ต้องบอกว่าถึงหน้ากระท้อนกันแล้วนะครับทองกำมะหยี่มีแล้วนะเราจะใช้สองพันนะครับทองกำมะหยี่กับยีรานะสองพันเท่านั้น นี่ โอ้โห
นี่แค่กระท้อนกับกุ้งแล้วก็นี่
ขอถ่ายคลิปหน่อยแป๊ะ ขอถ่ายคลิปก่อนนะโอ้โห เอาไปลงออเดอร์นี่นะครับเรียบร้อยนะครับกระท้อนแซลมอน กุ้งสดทองกำมะหยี่นะ เรียบร้อยจ้า
มีรอบนี้อีกเดือนหนึ่งนะถึงจะได้เก็บ เพราะว่าเขาเหมือนมันมันแก่ไม่ทันกัน แกปลูกสามสายพันธุ์ในสวนเนี้ย
เดี๋ยวเราไปดูเมนูต่อไปกันเลยนะครับเจ๊หนึ่ง
เนี่ยแม่มาซื้อให้เนี่ยเป็นแซลมอนไม่ได้ใช่ไหม พ่อไม่พามาซื้อนานแล้วเนี่ย
ใช่ไหม
พี่พานี่แหละ ปกติแม่
ดีขึ้นยัง เวียนหัวหายดีขึ้นยัง
ไม่ ไม่เปลี่ยนมันตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
อืมเหมือนที่เป็นเป็นนะ
ต้นคอ
น่าจะการนอนของเราแหละหมอนอะไรเงี้ยสำคัญ
เส้นเราตึงก็ตึงจริงๆมึงบีบยังแบบรู้สึกเส้นลงหลังเลย เส้นเรายืนเยอะ
แซลมอนแอปเปิลนะครับเมนูนี้ ลุงก็พูดไหวกันนะลุงขนมตาล นี่นะครับเมนูนี้ เมนูต่อไปนะครับเป็นเมนูเล็ก
กับเมนูกุ้งสุกผักรวมจ้า
กุ้งสุกผักรวมนะครับ เซตหนึ่งก็มีสี่ตัวนะเซตหนึ่ง
ใช่วันนี้เขามะม่วงเรามันเหลืองทั้งโชคทั้งแก้วขมิ้นเลย นี่ยำกุ้งสุกไม่ล้าจ้า
นี่ก็ใส่ปลาร้าไหมแม่
กุ้งสุกตัวโตน่ากินมาก ของเราเรียบร้อยค่ะ
จ้า เรียบร้อยจ้า
ของพี่เสื้อดำนะลูก หนูมารับของทางนี้นะลูก ยำขนมจีนกุ้งสุกบวกแซลมอนค่ะ
โอ้โหน่ากินมาก
เรียบร้อยค่ะ กับยำขนมจีนแซลมอนกุ้งสุกจ้า
เรียบร้อยจ้า
เสร็จแล้วพอดี โชคดีของแม่
มีไข่เหรอแม่
มีไข่อู้แม่ไข่แน่นมาก ฟินมากเลย เป็นตัวใหญ่ไงหนูเลือกเลือกเลือกเอากะว่าไข่แน่เอามาต้ม มันเป็นไซส์สามตัวโลสามสี่ตัวโลกว่า สามตัวเกือบโลอะค่ะ มันขาดหย่อนขีดหนึ่งเนี้ย ทีก็สามตัวโลขีด
เดี๋ยวแน่นนะชั้นหนึ่งนะ
นี่
โอ้ยดูดิ
ไข่มันเยิ้มๆน้ำลายแม่สอเลย
ไข่เยิ้มๆเลยอ่ะ ไข่แน่นเลยอ่ะ
<laughs> แม่บอกน้ำลายสอเลย
ไข่แน่นเลยอ่ะ ไปดูเลยเจ๊หนึ่ง ไข่แน่นเลย
แล้วกุ้งสุก กั้งบางช่วงก็มีไข่แต่ช่วงนี้ไข่ ถ้าไข่แน่นไม่แพ้ปูเลยนะกั้งอ่ะ
อืม เดี๋ยวเรามาปิดกับเมนูนี้พร้อมกันเลยนะครับกับเมนู ปูสุกกุ้งสุก
แม่ใส่อะไรบ้างข้าวโพดมะม่วงไหลบัวจ๊ะ หนึ่งร้อยบาทลูกกุ้งสุกอ่ะ
ก็ฝากกดติดตามเพจเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากด้วยนะครับแล้วก็ YouTube TikTok นะครับ
อุ้ยไข่ปูเป็นก้อนเลย
ดูไข่เป็นก้อนเลยเจ๊หนึ่ง
อืมน่ากินมาก นี่จะใส่กับกระท้อนนะนัวมาก อ่าเรียบร้อยค่ะ
ครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายค่ะ
โรยเลย จ้า
สามร้อย
ไม่สะดวกมาหน้าร้านเรามีบริการจัดส่งออนไลน์ด้วยรถควบคุมความเย็นรีวิวเพียบสนใจทักเพจเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากหรือ ไลน์ เอ็น ยู เอ็น จี ศูนย์ห้าสองสาม ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง